สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supercar Secret ช่องที่รวบรวมเรื่องราวรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์ยอดนิยมเทคโนโลยียานยนต์และข้อมูลเชิงลึกที่คนรักรถไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Vios รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมันและความทนทานตามแบบฉบับของ Toyota รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย กันชนหน้าและหลังได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถโดยรวม ทำให้ Vios รุ่นนี้ดูไม่ธรรมดาเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ วัสดุภายในมีการปรับปรุงให้ดูดีขึ้น แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานแอปพลิเคชันการนำทางและความบันเทิงเป็นเรื่องง่ายเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางไกล พื้นที่โดยสารด้านหลังมีความกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสารหลายคน ในด้านสมรรถนะ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องเจอกับการจราจรติดขัด ช่วงล่างถูกปรับเซตให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่มั่นคง ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกสภาพถนน ความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก โดยมาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยควบคุมการลื่นไถลนอกจากนี้ในบางรุ่นย่อยอาจมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและระบบเตือนออกนอกเลนซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ยังตอบโจทย์ด้านการใช้งานด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่กว้างขวาง สามารถใส่ของได้เพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีและกระจายความเย็นอย่างทั่วถึง ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ในภาพรวม Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ยังคงรักษาจุดแข็งด้านความคุ้มค่า ความทนทานและความประหยัดน้ำมันเอาไว้ได้อย่างดี พร้อมเพิ่มเติมความทันสมัยทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ครอบครัวขนาดเล็ก หรือผู้ที่ต้องการรถคันแรกที่ดูแลรักษาง่ายและมีความน่าเชื่อถือสูง ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมว่าช่อง Supercar Secret ของเรายังมีรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆข้อมูลลับๆเกี่ยวกับรถซูเปอร์คาร์รถบ้านและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย หากคุณเป็นคนที่รักรถและอยากรู้เรื่องรถมากกว่าคนอื่น ช่องนี้คือคำตอบฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Supercar Secret พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ